เจ็ด วิธีรักษาโรคเก๊าท์แบบไม่ต้องใช้ยา สิ่งที่ควรทำเมื่อเก๊าท์กำเริบขึ้นมาแล้วมีอาการปวดก็คือการประคบเย็นบริเวณ ซึ่งจากงานวิจัยนั้นพบว่ามีประสิทธิภาพพอๆกับการทานยาลดปวดได้เลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ ใครที่เป็นโรคเก๊าท์อยู่ มีอาการเก๊าท์กำเริบบ่อยๆ หรือใครที่เป็นโรคเก๊าท์แล้วกำลังทานยาอยู่ เรามี เจ็ด วิธีที่จะช่วยทำให้อาการโรคเก๊าท์นั้นสงบลง และสามารถที่จะหยุดยาได้ในอนาคต เดี๋ยวมาชมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชม ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ โรคเก๊าท์เป็นโรคที่มีความผิดปกติของยูริกในร่างกายนะคะ และยูริกไปตกตะกอนที่ข้อก็เลยทำให้เกิดอาการปวดขึ้น แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาอาจทำให้ข้อพิการได้ รวมไปถึงทำให้เกิดไตวายได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่ายูริกในปริมาณที่สูงไปตกตะกอนที่ไตก็จะทำให้ไตวายได้ในอนาคตค่ะ ส่วนเรื่องการรักษาณปัจจุบันก็คือการใช้ยาที่จะไปลดการสร้างกรดยูริก หรือไปเพิ่มการขับออกของกรดยูริกให้มากขึ้น รวมไปถึงในคนที่มีอาการปวดก็จะมียาที่ช่วยลดการอักเสบของข้อ ลดอาการปวดของข้อ รวมไปถึงช่วยป้องกันไม่ให้เก๊าท์นั้นกำเริบขึ้นมาได้ค่ะ โรคเก๊าท์นี้จริงๆแล้วควรที่จะเริ่มยากับแพทย์นะคะ ไม่ควรที่จะไปซื้อยามากินเอง เนื่องจากว่าต้องมีการประเมินหลายๆอย่างก่อนที่จะเริ่มยาค่ะ ส่วนใครที่เป็นอยู่แล้วและได้รับยารักษาอยู่แล้ว และอยากที่จะหยุดยาแล้วเนื่องจากว่าทานมานานแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโรคเก๊าท์นี้สามารถหยุดยาได้นะคะ ถ้าระดับยูริกอยู่ต่ำกว่าระดับที่กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากการใช้ยาแล้วนะคะ การปฏิบัติตัวของเรานั่นเองรวมไปถึงการทานอาหารที่เหมาะสมก็จะช่วยทำให้โรคเก๊าท์นั้นสงบได้ไม่กำเริบ รวมไปถึงสามารถที่จะช่วยควบคุมระดับกรดยูริกในเลือดให้ต่ำที่สุดจนสามารถที่จะหยุดยาได้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เจ็ด วิธีที่จะช่วยทำให้ควบคุมโรคเก๊าท์ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้ามีอาการเก๊าท์กำเริบขึ้นมาค่ะก็ควรที่จะพักการใช้งานนะคะ เช่นเก๊าท์กำเริบที่นิ้วโป้งเท้าใช่ไหมคะ ก็ควรที่จะเดินให้น้อยลง อาจจะหาอุปกรณ์มา support หรือถ้าในช่วงที่เก๊าท์กำเริบมากๆ ก็คือควรจะพักเลย ไม่ควรจะเดินลงน้ำหนักเท้าข้างที่เป็นนะคะ ข้อสองค่ะ ในคนที่มีอาการปวดเก๊าท์ เก๊าท์กำเริบขึ้นมานะคะ ไม่ควรที่จะไปบีบนวดนะคะ บางคนรู้สึกว่ามันต้องนวดแหละอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นอาการปวดของเก๊าท์ห้ามนวดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการนวดยิ่งจะไปกระตุ้นทำให้ข้อเกิดการอักเสบมากขึ้น รวมไปถึงไปกระตุ้นทำให้ กรดยูริกนั้นตกตะกอนที่ข้อมากขึ้น อาการนั้นจะรุนแรงได้ค่ะสิ่งที่ควรทำเมื่อเก๊าท์กำเริบขึ้นมาแล้วมีอาการปวดก็คือการประคบเย็นบริเวณข้อค่ะ จะช่วยทำให้อาการปวดนั้นลดลงได้มาก ซึ่งจากงานวิจัยนั้นพบว่ามีประสิทธิภาพพอๆกับการทานยาลดปวดได้เลยทีเดียวค่ะ ข้อสามนะคะ ในคนที่ควบคุมระดับกรดยูริกในเลือดได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือมีอาการเก๊าท์กำเริบบ่อยๆ อาจจะต้องมาพิจารณาเรื่องอาหารของเราค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นปกติแล้วร่างกายเราสร้างกรดยูริกขึ้นมาด้วยตัวของเราเองได้อยู่แล้วนะคะ แต่การทานอาหารที่มีสารพิวรีนสูง ซึ่งเมื่อเข้าไปในร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก ถ้าเราทานอาหารที่มีพิวรีนสูงก็จะยิ่งไปเสริมทำให้ยูริกในร่างกายนั้นสูงยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นในคนที่เป็นโรคเก๊าท์ควรจะทานอาหารที่มีพิวรีนปานกลางไปถึงต่ำนะคะ ไม่ควรทานอาหารที่มีพิวรีนสูงค่ะ ซึ่งพิวรีนตามธรรมชาตินะคะ ในอาหารที่เราทานก็จะแบ่งออกเป็นพิวรีนที่อยู่ในสัตว์ แล้วก็พิวรีนที่อยู่ในพืชค่ะ พิวรีนที่อยู่ในพืชนั้นมีผลต่อการกระตุ้นทำให้เก๊าท์กำเริบได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เช่นพวกถั่วพวกผักต่างๆนะคะ แต่เราจะไปเน้นพิวรีนที่มาจากสัตว์นะคะ ซึ่งกระตุ้นทำให้เกิดเก๊าท์กำเริบได้มากกว่า อาหารที่มีพิวรีนสูงนะคะ เช่นพวกเครื่องในสัตว์ อาหารทะเล เช่นกุ้ง หอย หรือว่าปลาบางชนิดนะคะ เช่นปลาซาดีน ซึ่งเป็นปลาที่เอามาทำปลากระป๋องนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวัง รวมไปถึงปลาอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่อาหารทะเลนะคะ นั่นก็คือปลาดุกนั่นเองค่ะ ปลาดุกก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่มีพิวรีนสูง ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ และอาหารที่ทำมาจากสัตว์ปริมาณมาก เช่นพวกน้ำซุปนะคะ ก็จะมีการต้มพวกกระดูกหรือว่าเนื้อลงไปนะคะ ดังนั้นในน้ำซุปก็จะมีปริมาณพิวรีนสูงเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงอาหารที่เกิดจากการหมักของยีสต์นะคะ เช่นเบเกอรี่ต่างๆ ขนมปัง ขนมเค้กที่มีการหมักด้วยยีสต์ พวกนี้ก็จะมีพิวรีนสูงเมื่อกินเข้าไปก็จะทำให้กรดยูริกสูงได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับอาหารที่มีปริมาณพิวรีนปานกลางนะคะ ก็เช่นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว สัตว์ปีกที่เราบอกว่าถ้าเป็นโรคเก๊าท์แล้วไม่ควรที่จะทานสัตว์ปีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกสัตว์ปีกนี้ถูกจัดให้เป็นอาหารที่มีพิวรีนปริมาณปานกลางค่ะ ก็คือสามารถทานได้แต่ควรทานในปริมาณที่จำกัดนะคะ ส่วนอาหารที่มีพิวรีนต่ำเลยแล้วก็คนไข้โรคเก๊าท์เนี่ยสามารถทานได้ค่ะ ก็คือพวกนมพวกไข่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือสามารถที่จะทานได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในแต่ละคนก็จะมีร่างกายที่มีเมตาบอลิซึมในอาหารต่างๆที่มันแตกต่างกันไป ดังนั้นต้องสังเกตค่ะว่าตัวเองทานอะไรแล้วเก๊าท์กำเริบทานอะไรแล้วเก๊าท์ไม่กำเริบค่ะ ถ้าตัวไหนที่ทานไปแล้วสองครั้งสามครั้งแล้วเก๊าท์ก็กำเริบ อันนี้แปลว่าอาจจะต้องสงสัยไว้แล้วว่าอาหารชนิดนั้นไม่ถูกกับเราไม่ถูกกับโรคเรานะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปค่ะ ข้อสี่ ลดการทานผลไม้ในปริมาณมาก รวมไปถึงพวกน้ำผลไม้น้ำขวดที่มีการเติมน้ำตาล เช่นพวกชาเขียวสำเร็จรูปที่เป็นขวดๆวางไว้ในตู้แช่ หรือเป็นพวกน้ำหวานอื่นๆ ที่มีการเติมน้ำตาลฟรุกโตสเข้าไป หรือถ้าอ่านข้างฉลากผลิตภัณฑ์ จะเขียนว่าฟรุกโตสคอร์นไซรัป หรือน้ำเชื่อมข้าวโพดนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าการได้รับปริมาณฟรุกโตสไปปริมาณเยอะๆ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกรดยูริกในร่างกายได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อห้า งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ โดยเฉพาะเบียร์ จริงๆแล้วเบียร์ก็คือมีการหมักมาจากยีสต์นั่นเองค่ะ ทำให้มีการขับออกของกรดยูริกในร่างกายที่ผิดปกติไปนะคะ แทนที่จะขับออกได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ก็จะทำให้การขับกรดยูริกของร่างกายนั้นลดลงค่ะ ทำให้เกิดยูริกคั่งในเลือด แล้วก็เกิดการตกตะกอนได้นั่นเองนะคะ ข้อหกนะคะการดื่มน้ำให้เยอะๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆก็คือต้องเยอะกว่าปริมาณที่แนะนำในแต่ละวันก็คือมากกว่า แปดถึงสิบ แก้วขึ้นไป ถ้าในคนที่ไตยังดีแล้วก็หมอไม่ได้จำกัดน้ำก็ดื่มไปเลยค่ะ วันละ สอง ลิตร สาม ลิตรนะคะ จะช่วยเพิ่มการขับออกของกรดยูริกในร่างกายได้ค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะคะ ในคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะควรที่จะควบคุมแล้วก็ลดน้ำหนักค่ะเนื่องจากว่าในคนอ้วนหรือว่าในคนที่มีน้ำหนักเกิน การเมตาบอลิซึมของยูริกในร่างกายนั้นจะผิดปกติไปค่ะ ดังนั้นก็ควรที่จะควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เจ็ด วิธีในการที่จะควบคุมยูริกไม่ให้สูงเกินเกณฑ์ที่กำหนด รวมไปถึงในคนที่เป็นโรคเก๊าท์กำเริบบ่อยๆ และคนที่ทานยาโรคเก๊าท์มานานอยากที่จะหยุดยาแล้ว ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เจ็ด วิธีนี้จะได้ช่วยทำให้กรดยูริกในร่างกายลดลงได้เร็วขึ้นค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะมีปัจจัยอย่างอื่น เช่นยาอื่นๆที่เราทานอยู่นะคะ อาจจะไปส่งเสริมทำให้กรดยูริกในร่างกายสูงขึ้นได้ อันนี้อาจจะต้องลองถามคุณหมอที่รักษาดูค่ะว่ายาของเราตัวอื่นนั้น เช่นยาความดันที่เรากินอยู่ สามารถที่จะทำให้ยูริกมันสูงหรือเปล่า เพราะว่าเราพยายามควบคุมทุกอย่างแล้วแต่ยูริกยังสูงอยู่ อาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่ฝากไว้นิดนึงค่ะ ถึงแม้จะทำเจ็ดข้อนี้แล้วนะคะ ก็ควรที่จะไปติดตามการรักษากับคุณหมอที่รักษาอยู่ ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าเก๊าท์มันดีขึ้นแล้วก็หยุดยาไปเองเลย อย่างนี้ไม่แนะนำนะคะ ควรที่จะ confirm กับคุณหมออีกทีนึงว่าระดับเลือดเรามันโอเคแล้วพอเหมาะกับเราแล้ว เพราะว่าเกณฑ์ของคนไข้แต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ ควรที่จะปรึกษาคุณหมอที่รักษาอยู่นะคะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี สอง สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิกค่ะ แอท บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ